สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้อาจารย์อยู่ในช่วงการถ่ายทำในช่วงที่สอง นะหลังจากที่เราเดินทางมา ตามเส้นทางนะคะของโคกตะทีนะคะโคกตะทีนี้ก็คือเป็น ที่ตั้งของศาสนสถานที่มีร่องรอยนะคะการวางศิลาแรงเหมือนลักษณะเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ก่อนนะคะซึ่งแสดงว่าพื้นที่ทุ่งนาแถบนี้นะคะโดยรอบเขาพนมรุ้งนี้เคยเป็นร่องรอยของกลุ่มชุมชนมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะฟังจากอาจารย์บรรยายนะคะ
บริเวณแถวๆนี้ ฝั่งทางนู้นก็จะมีบ่อน้ำมีสระน้ำโบราณเป็นเนินเป็นโคกเหมือนคล้ายๆกับเป็น แหล่งที่ตั้งของชุมชน
อือฮึ
ซึ่ง เวลาดันดินไถดินเราก็จะเจอพวกเศษกระเบื้องเครื่องปั้นดินเผาอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะอ่าเดี๋ยวเราดูภาพชัดๆนะ
เศษแตกหัก เยอะแยะไปหมดเลยแถวๆนี้
นี่เห็นไหมคะ
มีสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะมีบางชิ้นที่สมบูรณ์ก็ พี่แสบ แกเก็บเอาไปไว้เดี๋ยวไปดูที่บ้าน
อ่าฮะ
อ่าก็จะก็จะมีบ้างอยู่
อันนี้คือเป็นของใกล้ๆเลยเห็นไหมคะโอ้นี่เป็นฝีมือเนาะถ้าเกิดเองตามธรรมชาติไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผา
ใช่ใช่ใช่
ที่ใช้ในสมัยนั้นแปลว่าในแถบ
อืมไปไปเราไปดูเศษเยอะๆที่
แปลว่าในแถบนี้ก็น่าจะเป็นในสิ่งที่
โคก
ที่แสดงให้เห็นนะคะ
นี่มีลวดลาย
โอ้นี่มีลวดลายด้วย
อืม
เห็นไหมคะโอ้ เนี่ยค่ะประมาณชุมชนที่นี่มีการอาศัยอิงอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบนี้ท่านก็สามารถกำหนดอายุได้ไหมคะอาจารย์
ก็ในช่วงของการสร้างปราสาทพนมรุ้งก็น่าจะช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหก
อ๋อ
พันหกร้อยปีที่แล้ว
พันพันหกร้อยปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีเยอะเลยแถวๆนี้พวก กระเบื้องเคลือบเอ่ย
แปลว่าที่นี่ก็เป็นที่ทั้งเผานู่นเผานี่ด้วยนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม
เนี่ย ก็ไม่ เอ่อบริเวณใกล้ๆแถวๆนี้ก็สามารถติดต่อ กับชุมชนที่เป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาก็คือชุมชนแหล่งบ้านกรวด
อืม
มาเตาเผาบ้านกรวด
ค่ะ
นะซึ่ง ก็จะมีศาสนสถานโบราณเรียงรายกันอยู่แถวๆนี้เยอะแยะไปหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าอาจจะมีการติดต่อสัมพันธ์ การซื้อขายอะไรพวกนี้ก็ได้
อือฮึอือฮึ
อืม
เห็นไหมคะด้านหน้าของเราจะเห็นเป็นเป็นเอ่อรอบเขาพนมรุ้งนะคะตอนนี้แดดกำลังจ้ามากเลยแต่ว่าเวลาเรามาอยู่ท่ามกลางอ่าท่ามกลางแบบนี้แล้วเราจะเห็นอู้อันนี้สวยจังเลยอันนี้เป็นเคลือบเคลือบเลยนะ
พวก อืม อืมเครื่องเคลือบ
เคลือบเลยนะอืม พวกนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า อ่า วัสดุนะคะที่สำหรับ อ่าเป็นเครื่องมือใช้สอยของมนุษย์ในการ
ตรงนี้ก็จะเยอะเลย
ใส่น้ำนะคะ
เห็นไหม
ใส่น้ำเอ่ยเอ่ยใส่อาหงอาหารหรืออะไรต่างๆนะ
พวกนี้ตรงนี้จะเยอะมาก
โอ้ตายแล้วเออทำไมมันเยอะจังเลยคะเนี่ยเรียงเรียงรายกันอยู่แถวเนี้ย
นี่เป็น เอ่อร่องรอย
อันนั้นน่าจะเป็นหินเก่า
ใช่ร่องรอยที่อยู่ของชุมชนสมัยก่อนเนี่ยพวกเครื่อง
เออ
อืม
เนี่ยค่ะ
เนี่ยบริเวณตรงนู้นจะยิ่งเยอะเดี๋ยวไปดูที่เขาดันดินใหม่ก็จะ เจอเยอะมาก
อือฮึ อ่ะฮะ ค่ะไปไปกัน โอ้โหดีมากเลยเนี่ยขนาดแค่เดินอย่างนี้เราก็ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นทริปเป็นวิดีโอที่ทรงคุณค่านะคะกับการลงศึกษาชุมชนโบราณนะคะรอบเขาวนองรุงหรือเขาพนมรุ้งนั่นเอง ดังนั้นภาชนะอะไรเอ่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเอ่ยที่เคยดาดเดือนอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็กลุ่มชนในยุคโบราณที่เคยอิงอาศัยกันอยู่ในบริเวณพื้นดินแถบนี้นะคะเราอาจจะเห็นเป็นบ้าน อาจจะเห็นเป็นถ้วยถ้วยชามรามไหเวลาขุดค้นไป นะคะแล้วก็แตกกระจัดกระจายอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและถูกกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณแถบนี้ไม่ว่าแต่จะเป็นที่ตั้งของศาสนสถานที่เป็นพื้นที่ในการตกสำรวจนะคะ คือไม่อยู่ใน เกณฑ์นะคะการที่จะอนุรักษ์ รักษาไว้ได้นั่นเองเพราะว่าถูกการรื้อถูกการค้นอย่างกระจัดกระจาย จนไม่สามารถคงอยู่ในรูปแบบของปราสาทที่จะอนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้เป็นมรดกของชาติสืบต่อไปได้นั่นเองดังนั้นถ้าเราคิดอยู่ในบริเวณแถบเขาพนมรุ้งแถบนี้เราคิดดูว่าแต่ละหย่อมแต่ละที่เนี่ยมีปราสาทมีที่กราบที่ไหว้มีเส้นทางมีหนทางมีทางเดินทางกงทางเกวียนเล็กๆน้อยๆแล้วก็บ้านหลังโน้นบ้านหลังนี้เขาอยู่กันนะคะ อ่าแล้วพอถึงเวลาก็ประกัน หาบข้าวหาบของ อ่าขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาบนเขาพนมรุ้งเนี่ย นะคะมันเป็นบรรยากาศที่ มันมันเป็นบรรยากาศที่กลุ่มชนในสมัยยุคโบราณอยู่รวมกันในพื้นที่ที่เรากำลังยืนอยู่ในปัจจุบันนี้ที่กลายเป็นทุ่งนานะคะก็จะเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็นยุคเนาะ อ่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนที่เขาว่าจริงๆเนาะ มันต้องเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่ของเราอาศัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยเป็นพื้นที่ที่มนุษย์อาศัยอยู่อีกยุคหนึ่งก็เป็น อ่าเป็นป่าอีกยุคหนึ่งก็เป็น ทุ่งนานะอีกยุคหนึ่งก็เป็นที่ทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ อีฉันต้องเดินไปตามทางท่านไหมอ่ะ หรือเดินไปตรงได้ ฮะอาจารย์ขอใส่แว่นตานะคะ แดดแรง อือหือนู่นดูอาจารย์ต้นทำอะไร
นี่เจอหินบดยาอันหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวลงไม่ได้นะคะ คือเดี๋ยวนี้อาจารย์เหมือนทำแต่ก่อนไม่ได้นะคะ เพราะจะลง <laughs> เดี๋ยวเส้นเอ็นเส้นเอินผิดแผกแตกต่างออกไปโหแย่เลย นะคะไม่ได้ไม่ได้
นี่ อันนี้เราเจอหินหินบดยา
โอ้จริงๆด้วย
อืม
โอ้เราต้องเก็บไว้นะ เออทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะ
ก็นี่
นู่นไงนู่นไงที่ตั้งอยู่ข้างบนน่ะ
อะไร ใช่ใช่อันนี้เป็นหินบดยา
เออ โอ้นี่กำลังเจอแบบเจอแบบ originality เลยนะคะอาจารย์
อืม
ใช่เราต้องเก็บไว้
เดี๋ยวตรงนี้
อันนี้เป็นหินบดยาที่เพิ่งเจอเลยนะแปลว่า แปลว่าจุดตรงนี้เป็นที่ตั้งของ
ชุมชน
ชุมชน เพราะว่าอาจจะเป็นหินบดยาด้วยเป็นที่ทำอาหารเป็นอะไรมาเขาบดได้ทุกอย่างเนาะให้
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่
ให้พริกให้เกลือให้อะไรของเขามันละเอียดน่ะ
อืม
เออเออเนี่ย
แล้วก็จะมี นี่น่าจะเป็นกระดูก
กระดูกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนดูสิ เอออย่างนี้เป็นกระดูกนะ
อืม
กระดูกอะไรน่ะ ทำไมชิ้นใหญ่จังเลยฮะ เนี่ยกระดูกอะไรนะท่านผู้ชม
แล้วก็
โอ้ยกระดูกคนหรือเปล่า
อันนี้ นี่นี่ก็เป็น น่าจะเป็นหินบดยา
เออขนาดใหญ่เลย
ใช่
แล้วเราต้องเก็บไว้นะ
โอ้ใครจะชนะถือเธอ
เก็บ มาเราช่วยถือด้วย ให้ฉันตัวเล็กไม่ได้เหรอ <laughs> เออโอ้นี่ไงเราได้ถือของคนโบราณแล้วอ่ะ
อืม
โอ้จริงๆด้วยโอ้ยสาธุเด้อตรงนี้มีอะไรบ้างคะ ท่านมี ท่านมีอะไรที่หลงลืมไว้ ตรงนี้น่าจะมีอ่ะจริงๆต้อง
ใช่
ต้องขุดดู
ไม่ต้องไปดูนี่เนี่ย
นี่คุณนี่นี่นี่อะไร
เห็นบริเวณเนินไหม
ฮะเออมันเป็นเนินเนินหลุมๆสูงๆแบบเนี้ยนี่ไงลองแกะดูสิ
ใช่ใช่ใช่ มันเป็น
เห็นไหม
เรื่องเครื่องปั้นดินเผา อันนี้เป็นหุด
เออเป็นตูดองค์
อ่าภาชนะ
ตูดภาชนะว่างั้นเถอะแปลว่าโคกตรงนี้มีน่าจะเยอะนะ
เนี่ยตรงนี้เป็นโคก แล้วตรงนี้เป็นสระ สระโบราณเดี๋ยวไปดูบนโคกกันเลยจะมีเยอะ
อ่า โอ้แปลว่าสระนี้ก็น่าจะมีการถูกใช้เอาไว้ใช้แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของบ้านคนเรือนคนอยู่นั่นแหละนะ
ใช่แต่ปัจจุบันก็ตื้น ปัจจุบันตื้นเขินหมดแล้ว
แต่เรามองเห็นเป็นรูปลักษณะ นั่นใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่ได้ที่นี้เราก็ภูมิใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นของคนโบราณอะในยุคนั้นอะ
อืม
เรารู้สึกเออพอใจปลื้มใจจน
อืม
จริงๆมันต้องมีอยู่อีกแหละนะอาจารย์เนาะ
อืม
ต้องมีแหละต้องมีหินมีอะไรอยู่
ดูตรงนี่ตรงนี้จะเยอะกว่า กำลังดินมากอง
อ่า
อืมเยอะมากเลย
เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเห็นลักษณะของเศษไหม เห็นลักษณะของเศษไหมคะเศษกระบงเศษกระเบื้องนะคะเศษถ้วยชามรามไหนะ
อืม
ต่างๆเนี่ยนะฮะ
เยอะเลย
เนี่ย วันนี้สำรวจมาดีมากเลย อ๋อ แถวนี้เป็นที่อยู่ของคนโบราณด้วยจริงๆเลย เดินทั้งวันเนี่ย อาจารย์เดินทั้งวันนะก็ไม่เหนื่อยนะ ไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้เป็นอะไร มันรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่อยู่ของคนน่ะ
ไป ไปตรงสระน้ำก่อนเนาะ
เออ
ไปดูสระน้ำก่อน
เป็น เป็นที่อยู่ของคน เป็น อะไรของคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะติดตามตอนต่อไปนะคะ